สวัสดีไม่เอาเบาโปน เอฟ ซี ทุกๆท่าน
กันนะคะ
ความฝันคุณทัศน์มีเข้ามีหลุดเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ฝันว่าจังไดงวดนี้พี่ทัศน์อ่ะขอมาความฝันเลยต่องวด
ฝันมีญาติญาติ ให้ทำกฐิน ทำกฐินด้วยกันแต่ไปทำที่ บ้านของลุง ชื่อพิมพ์ลุงพิมพ์ ให้พี่น้องไปทำกฐินร่วมกัน
ทำกฐินอะไรนะนี่เนาะ
ครับไม่กฐินหลวงปู่แบบนี้
กฐินหลวงปู่
อ๋อกฐิน
ครับ กฐินหลวงปู่ไม่เลือกวันไม่เลือกเดือน ครับให้ป้าป้าเย็นไปไปทำที่บ้านลุงพิมพ์ แต่ฝันนี่ไม่เยอะเลยนิดเดียวเอง
ไม่เย็นบ่
ครับแม่เย็น ไปที่บ้านลุงพิมพ์ก็มีแต่ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นั่นแหละอย่าง แต่ก่อนเขาเรียกผู้ใหญ่เมาผู้ใหญ่เมาก็คือผู้ใหญ่พิมพ์นี่แหละ ก็เดินตามหลวงปู่แล้วก็แม่เย็นก็เดินตามหลวงปู่
อืม
แล้วหลวงปู่ให้ทำกฐิน สองบ้านนี้ ผมก็เลยเอาเลขที่มา
ไปทำกฐินสองบ้านนี้
ครับ หลวงปู่บอกว่าให้เอามาร่วมกัน ก็เลยเอาเลขที่มาร่วม เลขที่เจ็ดสิบสองกับเลขที่สี่สิบห้า
เจ็ดสิบสองสี่สิบห้า
ครับ
เลขที่บ้านเขา
เลขที่บ้านเขาเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวดูครับเลขที่สี่สิบห้ากับเลขที่เจ็ดสิบสอง แล้วหลวงปู่ให้เอามารวมกัน เป็นกฐินหนึ่งกองหลวงปู่บอกแบบนี้ แต่เดี๋ยวเขาว่าอ้างหลวงปู่อีกนะ ว่าอะไรอะไรก็หลวงปู่เลขผิดก็หลวงปู่เลขถูกก็หลวงปู่
ก็อยู่กับหลวงปู่ก็ฝันถึงหลวงปู่แล้วค่ะ
ดีแล้วฝันหลวงปู่เนาะ
ก็ฝันในหลวงปู่ที่แต่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับลูกศิษย์ลูกหาที่ เดินตามอย่างเหมือนผู้ใหญ่เมา ก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ แม่เย็นก็เดินตามหลวงปู่ ครับ พอดีหลวงปู่สั่งให้ ทำกฐินหนึ่งกองแล้วเอามารวมกัน ลุงพิมพ์กับแม่เย็นแต่อายุแกผมไม่ได้ถาม ก็เลยเอาเลขที่ เลขที่สี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ด
มารวมกัน
มารวมกัน
เลขที่บ้านแม่เย็นบ่ค่ะ
ครับเลขที่แม่เย็นเจ็ดสิบสองแต่หลวงปู่บอกว่ายี่สิบเจ็ด
เจ็ดสิบสอง บ่
ตัวเดียวกัน
แล้วหลวงปู่ให้ร่วมกัน
ค่ะ
ร่วมกันคือสี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดเท่ากับเจ็ดสิบสอง
อืม อืม
ก็โชว์เลยเนาะอย่าเราเยอะเสีย
จ้ะ
เออโชว์อ่ะ
น้ำลาย เราเยอะไม่ได้
โชว์เลยนะอ่ะ
เป็น
อ่ะโอเคแคปหน้าจอ
แนวทาง วันที่สิบหกนะครับ
ค่ะทางนี้หน่อยค่ะ
ตามนี้ เอฟ ซี แคปแคป
แปดสี่ห้าเอามีแปดปูแปดอย่างเงี้ยบ่ค่ะนี่
ครับ ปู่แปดไม่ใช่
อ๋อ
แปดสี่
ปู่เก้านะปู่แปด
ปูแปด
แปดปูเก้าอ่ะ
พอเนาะ
โอเคพอแล้ว
ค่ะ
โอเค เอฟ ซี
แปดสี่ห้าสองเจ็ดนะครับ
แปดสี่ห้าสองเจ็ด
ครับ
สิบหก
ฟันวันไหนพี่ทัศน์ฟัน
กุมภาพันธ์นะคะ
เมื่อคืนพี่
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้
ครับ
สดๆเลยบ่
อ๋อ
ครับสดสดร้อนๆ
สดสดร้อนร้อน
มาทันเวลาพอดีเลย
เลยนะครับ
ทันเวลา
ถ้ามาวันก่อนก็ยังไม่ฝันวันนี้
โนไม่ฝันก็ฝันอย่างเดียวนะเนาะ ไม่ฝันก็ต้องฝันถ้า เอฟ ซี ต้องการ
ครับ
ครับไม่ฝันก็ต้องฝัน เมื่อคืนก็ นอนได้นิดเดียวก็ฝัน ช่วงเช้าแล้วประมาณเวลาประมาณตีสี่พอผมนอนมันแล้วนอนไม่หลับ
อืม
ครับไม่รู้เป็นยังไงนอนไม่หลับ ไม่เคยทานกาแฟ <laughs> ไปลองทานกาแฟบ่ายสามตีสองยังไม่หลับ
ก็ ก็ไม่หลับเลยแหละ
ก็ฝันดี
ในช่วงนี้คนมาเยอะไหมพี่ทัศน์
ปูเยอะมากครับ
ช่วงนี้คนมาไหว้เยอะ
พอดีเขาโชคดีด้วย แล้วก็มี เอฟ ซี ตามเลข ช่วงหกหนึ่งเขาก็ถูกได้เยอะอยู่แต่ผมขอไม่บอกเนาะว่าได้เท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อืม
ครับเพราะมันเสี่ยง
ครับ
ครับ
ตามเลข เอ่อ เก่า ๆ ของพี่ทัศน์เปล่า
ครับตามเลขเก่าๆเลยตัวนี้
มันจะมาออกหลังไปสักงวดงวดอย่างเงี้ย
ใช่อา
ครับ
มันจะตาม
โอ้ตามหลัง
ตลอดเลยนะครับ
หลังใช่หกหนึ่ง
ตามตัวนี้เขาถูกตัวนี้
เนาะ
หกหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ เขาก็ยังตาม
ติดตามตาม
ค่ะ
อยู่
หลังยังไม่
อันนี้เลขเก่า
ยังไม่ไม่ทิ้ง
ครับผมไม่เคยทิ้งเลขเก่า
ถ้า ยัง งวดแปดสองทั้ง
อย่างเหมือนตัวนี้
ก่อนนู้นก็มาออก
งวดผ่านมา
อ๋อ
แบบนี้
ค่ะ
เฉียดเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
อืม
หกสามอันนี้สามห้า
ค่ะ
ดีไม่ดีจะมาตัวนี้ก็เลย สี่ห้านี่มาอีกแล้ว
ค่ะ
อืม ใช่ มันตรงกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันตรงกันอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับนี่แหละหลวงปู่ให้ตามแบบนี้ไม่ต้องไปตามเยอะ
ตรงกัน
ก็ ประมาณนี้แหละ
ฝันนิดเดียวเนาะแต่จับใจความได้นะคะ
ครับหลวงปู่ให้ทำ กฐิน แต่พอดีก็สงสัยว่าทำไมถึงมีกฐินช่วงนี้เพราะหลวงปู่ ไม่เลือกกฐินเดือนวัน ให้
อืม
แม่เย็นกับพ่อพิมพ์มา ร่วมเป็นหนึ่งกองคือผมจับเอาเลขที่สี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ด
อืม
ค่ะ
ครับสี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดบวกเป็นเจ็ดสอง
ครับ
ค่ะอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตัวนี้โชว์อีกทีหนึ่ง
ก็พอดีเลยสี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ด
ครับเสียงได้ยินไม่ได้ยินก็ดูตัวเลขเอาเด้อ
เป็นเจ็ดสิบสอง
เอฟซี
ค่ะ
เสียงดูเลข
ครับ ก็เสียงผมก็ค่อยขนาดนี้เลย
ตะโกนดังๆหน่อยสิขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลย
อืม
เดี๋ยวจะได้หาไม้มาไว้หน่อยเนาะ
ครับก็ประมาณนี้เพราะไม่มีไม้ด้วย
ค่ะ
ไม่มีไมค์
เอาไม้ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ
<chuckles>
เอฟ ซี ผมพูดมาเยอะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยพูดเป็นด้วย กลองเยอะก็อายๆเนาะไม่ค่อย
แต่เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เล่า
เห็นเขามาทำอะไรนะที่นี่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าก็ชาวจังหวัดจันทร์มาแก้บน มาแก้บนก็หางว่าว หางว่าวที่เขาเอาว่าวมา
ครับ
แล้วก็อาหารถวายหลวงปู่ประมาณแปดจุด แล้วก็บอกชาวบ้านมาก็เพิ่งเสร็จไปหมาดๆผมก็ยังเหงื่อแตกอยู่
ค่ะ
พอดีพี่มา
เขา เอามาเส้นไหว้
มาเซ็นไหว้มาขอ
เมื่อกี้นี่ก็อีกใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ก็มาอีก
อีกอีกอันหนึ่งเนาะว่าคนคนละอันกันเนาะ
ครับมาอีก ครับคนละอันอยู่ระยองเมื่อกี้ระยอง เมื่อเช้าจันทบุรี
เขา
อ๋อเมื่อเช้าจันทร์ครับ
ครับ
มาตลอดประจันบุรีเขามา
จันทบุรีมาตลอด
ทุกปีเปล่า?
อืมทุกปี
ทุกปีปีละสองครั้งปีละสามครั้งเพราะเขา ขอหลวงปู่สำเร็จอันนี้ก็ซื้อหม้อหุงข้าวมา
มาถวาย
ก็ไว้ที่นี่เลยก็ข้าวยังเต็มว่าจะ
ค่ะ
อืม
ให้แอดมินทานก็ไม่รู้ จะรีบไปไหนวะ
มีแต่ข้าวไม่มีกับ
ก็มีงานกลับก็มีอยู่ครับมีกลับอยู่
กับก็มีอ๋อ
ครับ ทานได้
อ่าจะกินข้าวหม้อใหญ่
อยากอยากให้ทานข้าวที่บ้านหลวงปู่ จะได้มีโชคมีลาภ เป็นสิริมงคล บารมีหลวงปู่คุ้มครอง ผมพูดไม่ออกนะมันมันเขินเขิน
เท ต้นฝันไปทำกฐินเนี่ย
วันนี้บอกพี่
เห็นหลวงปู่ยังไงอ่ะ
ฝันว่าหลวงปู่แต่แต่หลวงปู่ไปนั่งอยู่บ้านเลขที่นี้เลยแต่ผมเล่าไม่หมดสี่สิบห้า
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่าให้ไปบอกยายเย็นมาทำเป็นกฐินกับ พ่อพิมพ์แต่ก่อนแกเป็นผู้ใหญ่เก่า
อืม
อืมถ้าในประวัติเขาเรียกว่าตาเมาตาเมาก็เมียตาเมาก็ คนนี้แหละที่ได้เรียนหลวงปู่อยู่หลวงตา
อืมแกยังอยู่ไหมทุกวันนี้
ครับแล้วก็แจกจ่ายญาติพี่น้องก็ยังอยู่ครับ
อ๋อ
แต่เมียแก ก็กลับบ้านเกิดปีที่ผ่านมา
อ๋อ
ครับก็เอามารวมกัน ผมก็เลยจำได้ประมาณนี้เพราะนอนได้นิดเดียวเพราะนอนไม่ไม่หลับ กาแฟมันดีด
ท่านบอกว่าให้ให้เอาสองอันมาบวกกัน
ผม เอาให้เอามา ครับเลขที่สี่สิบห้า แต่หลวงปู่นี่ก็ผมตีเป็นแปดปกติผมจะตีเป็นเก้า ครับผมเลยเอาแปดสี่ห้า แล้วก็
ป้าเย็นได้ไหมคะ
ไม่รู้อายุเท่าไหร่หกสิบกว่าเลย
สิบกว่า
ครับ พอพิมพ์ก็หกสิบกว่าแหละหกสิบขึ้นประมาณนั้นก็น่าจะหก สิบห้าหรือประมาณนี้แหละ
เสียเสียได้กี่ปีแล้วครับ
อ๋อพ่อพิมพ์ยังยังไม่เสียแม่เย็นก็ยัง เสียแต่เมียของพ่อพิมพ์
นั่นนะครับ
ครับทั้งหมดเสียปีปีสองปีนี้
อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ทัดโชว์อีกครั้ง
ในช่องขุมทรัพย์พญานาค เอฟซี
ค่ะ
ที่ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ดูเยอะๆหน่อยเด้อคุณทัดเอ็นพันเดียวเอง
อ่าทุกๆช่องเลยมาเยอะๆหลายช่องมาก
แล้วก็ ทางนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ดู